หลวงพ่อชาสุภัทโท ตำนานอภินิหารพระป่า รดน้ำมนต์ไล่ผีให้แขกจนหาย หากกล่าวถึงหลวงพ่อชาสุภัทโท มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอภินิหารของท่านอยู่ว่า คุณอ้อน ไม่ทราบชื่อจริง ลูกเจจู เมืองอุบล ขณะยังเป็นวัยรุ่น ไปเที่ยวแถวหน้าโรงหนังเฉลิมวัฒนา กับน้องชาย ผู้เป็นน้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับจิโกแถวนั้น ถูกไล่ตี คุณอ้วนเป็นห่วงน้อง จึงวิ่งเข้ามาขวาง ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นในระยะเผาขน เข้าข้างหลัง กระสุนไม่เข้า ไม่กระทั่งระคายผิวหนัง เพียงแต่ติดอยู่บนผิวหนังชั้นนอก แพทย์ได้ทำการเอากระสุนออกให้จนหมด ยังคงกระสุนอีกลูกหนึ่งที่ฝังที่ท้ายทอย แพทย์ลงความเห็นว่าคงเอาไว้อย่างนั้น น่าจะเอาออกไม่ได้ หลังจากนั้น คุณอ้วนได้ไปกราบหลวงพ่อชาในภายหลัง เรียนท่านว่าถูกยิง แต่ไม่เป็นไร คงมีแต่กระสุนฝังกะโหลกอยู่เม็ดหนึ่ง ที่หมอแคะไม่ออก หลวงพ่อบอกว่า เอาไว้อย่างนั้นแหละ กันปืนดี คุณอ้วนแขวนพระเครื่องพิมพ์คล้ายสมเด็จ แต่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อ เนื้อดอกขยอม เพียงองค์เดียวในขณะถูกยิง คุณบรรจงเจนคุณทองคำใบ เล่าว่า เพื่อนของเขาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน อยากจะบูชาพระเครื่องของหลวงพ่อชา เที่ยวไปเที่ยวมา คอยเวียนมาขอพระหลวงพ่อจากคุณบรรจง จนเขาต้องพาไปกราบหลวงพ่อที่วัดหนองป่าพง เพื่อให้ไปขอกับหลวงพ่อด้วยตัวเอง เมื่อกราบขอหลวงพ่อ แต่ท่านไม่ให้ ท่านกลับหยิบพระที่คนเขาเรียกว่าพระงั่ง ซึ่งไม่ใช่พระของท่าน คงมีใครมาถวายไว้ให้กับเพื่อนคุณบรรจง และบอกว่า ของเจ้ามันต้องอันนี้ เพื่อนคุณบรรจงเสียใจมาก ไม่ได้พระหลวงพ่อกลับมาอ้อนวอนจากคุณบรรจง จนกระทั่งใจอ่อน มอบให้ไปหนึ่งองค์ ลงทุนปลดจากขอให้ ภายหลังเพื่อนคุณบรรจงกลับมารายงานว่า ได้แขวนพระหลวงพ่อชาไปรบกับคอมมิวนิสต์แถบชายแดนอุบล ตัวเขาหลบอยู่ภายในเบิมกับเพื่อน 2-3 คน มีลูก RPG ยิงมาตกกลางเบิมลูกหนึ่ง ระเบิดตูม ทุกคนตายหมด ตัวเพื่อนคุณบรรจงดำปีไปทั้งตัว เพราะเขม่าวดินปืน แต่ตัวคุณบรรจงเองไม่เป็นอะไรแม้แต่รอยแมวข่วน แต่ว่าพระเครื่องของหลวงพ่อที่แขวนไว้ละเอียดป่นเป็นผง จึงอ้อนวอนขอพระกับคุณบรรจงอีก แต่คราวนี้คุณบรรจงไม่ให้ คุณบุญส่ง อุกาผมเล่าว่า เรื่องนี้ได้ยินมาจากปากหลวงพ่อเอง มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่ออารมณ์ดีเล่าว่า มีจ่าทหารคนหนึ่ง ได้พระเครื่องรุ่นสุดท้าย พิมพ์หน้าเหลี่ยมเล็ก ปี 2520 ไปเที่ยวงานวัด เกิดมีเรื่องยิงกัน โดยที่จ่าทหารนายนี้ไม่เกี่ยวข้องด้วย แต่ว่ามีลูกปืนพุ่งเข้าใส่ เฉียดบั้นเอว จนเสื้อที่รัดรูปขาดไหมแต่ไม่ถูกผิวหนัง หลวงพ่อจึงถามว่า แล้วเจ้าทำยังไงล่ะ ผมก็วิ่งหนีจ่าทหารบอก นั่นแหละ เรียกว่าหลวงพ่อโกย หลวงพ่อชาเอาแค่สอบได้ก็พอ อัมพลเจน สมัยเด็กเรียนหนังสือดี ได้ certificate ถึง2 ใบจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบล พอเข้าเรียนเบญจมมหาราช ปีแรกได้อยู่ห้องคิง ปีที่2เริ่มเกเร ล่วงมาห้องบ๊วย ปีที่3มีท่าว่าจะเรียนไม่รอด ทุกครั้งที่สอบ อัมพลเจน จะไปกราบขอพรหลวงพ่อให้สอบได้ที่ดีๆลำดับต้นๆก็ได้ดีมาตลอดตั้งแต่อยู่อัสสัมชัญเพราะว่าเรียนค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดี ครั้งสมัยมาอยู่โรงเรียนเบญก็แย่ลง จึงไม่กล้าไปกราบขอพรหลวงพ่อ พอถึงปีสุดท้ายใกล้จะสอบไล่มศ.3 กลัวตก ก็ได้ไปกราบขอพรหลวงพ่อเหมือนทุกครั้ง คือให้สอบได้ที่ดีๆ คราวนี้หลวงพ่อบอกว่าเอาแค่สอบได้แล้วกันนะ ผลปรากฏว่าสอบออกมาเกือบตก คาบเส้นยาแดงผ่าแปด คุณบุญส่งอุกาพรมเล่าว่าในโอกาสปีใหม่ปีหนึ่ง คนไปกราบนมัสการหลวงพ่อเยอะแยะมากมาย หลวงพ่อแจกพระเกศ คุณบุญส่งคลานเข้าไปน้อมขอรับบ้าง รับแล้วก็มานั่งอยู่ใกล้ๆ แต่ได้ยินหลวงพ่อบอกว่า เอาไปแล้วก็อย่าเอาไปเลี่ยมทองนะ แค่พลาสติกก็พอ มีคนถามท่าน ทำไมล่ะครับ หลวงพ่อตอบ เลี่ยมทองแล้วพระจะไม่อยู่ด้วย คนเรามันชอบเอาทองไปขาย พระก็เลยชอบติดไปกับทอง ไม่ต้องเลี่ยมทองเลยดีแล้ว พระจะได้อยู่กับตัว มีผู้เล่าให้ผมฟังว่า มีทหารคนหนึ่งได้รับพระเกศจากหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อสั่งว่า ถ้าถูกข้าศึกจับได้ ให้กลืนพระเกศลงในท้องทันทีทำไมล่ะครับ ทหารนายนั้นสงสัย เดี๋ยวข้าศึกก็เอาพระเจ้าไปเท่านั้น และอีกเรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่งตอนบ่าย คุณกมลและเพื่อน คุยกับหลวงพ่ออยู่ใต้ถุนกุฏิของท่าน ซึ่งปกติเป็นที่รับแขกไปในตัว ขณะนั้นมีแขกอินเดียสองผัวเมีย เดินมาที่กุฏิหลวงพ่อ ฝ่ายผัวก็ส่งเสียงลั่นมาแต่ไกลให้ได้ยิน ว่าถ้าเธอเห็นมันเดินมาด้วยก็เตะมันเสียสิ ซึ่งฟังแล้วไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร เพราะฝ่ายเมียไม่ได้ตอบ คงมีแต่อาการตื่นกลัว พอเข้ามาถึงก็มากราบหลวงพ่อ แล้วเล่าเรื่องถวายว่า เมียของตนเห็นว่า มีแม่ชีฝรั่งคอยกวนอยู่เคียงข้างตลอดเวลา ไม่เป็นอันกินอันนอน ทำความรำคาญให้กระผมเป็นอันมาก ขอให้หลวงพ่อช่วยด้วย หลวงพ่อบอกให้คุณกมลไปตักน้ำมาถังหนึ่ง แล้วท่านก็จุดเทียนทำน้ำมนต์ เสร็จแล้วรดน้ำมนต์ให้แขกสองผัวเมีย ซึ่งก้มกราบนิ่งอยู่เคียงข้างกัน หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ฝ่ายเมียก่อน แล้วรดลงตรงที่ระหว่างกลางของสองผัวเมีย แล้วรดให้ฝ่ายผัว คุณกมลสังเกตเห็นว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง เลยสะกิดเพื่อนให้ดู หลวงพ่อรดน้ำมนต์ คือตอนเวลาทำน้ำมนต์ หลวงพ่อรดน้ำมนต์เทตรงกลางระหว่างสองผัวเมียนั้น น้ำมนต์กลับหายไปในพริบตากลางอากาศ ไม่ตกลงสู่พื้นกุฏิเลย คล้ายๆกับน้ำมนต์ รดอะไรที่ไม่เห็นตัวเข้าอย่างหนึ่ง เมื่อรดเสร็จแล้ว หลวงพ่อก็ให้แขกสองผัวเมีย เอาน้ำมนต์กลับบ้านไปด้วย ไปเติมใส่น้ำดื่มและน้ำอาบ แขกสองผัวเมียก็หายเงียบไป และก็ไม่มีใครได้ข่าวอีกเลย เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง